ดีครับผมณัฐเมธดุลคณิตครับก็เป็นศิษย์เก่าวงโยธวาทิตโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับ สำหรับน้องคิมกสิดินนะครับน้องคิมก็เป็นนักเรียนที่อยู่ในโครงการห้องเรียนดนตรีมาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปัจจุบันน้องคิมอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับน้องคิมก็เป็นกำลังหลักของวงโยธวาทิตโรงเรียนราชวินิตบางแก้วในเครื่องดนตรีที่น้องได้รับผิดชอบก็คือ part ของ percussion นะฮะในการที่มาเป็นนักเรียนโครงการห้องเรียนดนตรีนะฮะน้องก็ได้มีการพัฒนาตนเอง ทั้งในเรื่องของ ฝีมือในการฝึกซ้อมแล้วก็การไปบรรเลงเพลงนะครับ แล้วก็จากการที่น้องได้มาอยู่ในวงดนตรีนะครับ ก็ทำให้น้องได้มีสมาธิในการไป ประกอบกิจกรรมอื่นของชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน หรือว่าการทำกิจกรรมอื่น แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ก็ดูได้จากผลการเรียนของน้องนะครับ ก็มีผลการเรียนที่อยู่ในระดับดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าการมาเล่นดนตรีเนี่ยทำให้น้องเนี่ยสามารถที่จะไปพัฒนาตนเองในด้านอื่น ๆ ได้ครับ ขอบคุณครับ